ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการแสนรักนะคะ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับบ้านแล้วก็การตกแต่งบ้านพร้อมกับนำเสนอสถานที่ที่น่าสนใจบรรยากาศดีๆทุกสัปดาห์ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเอจะพาไปเยี่ยมชมโรงแรมในกรุงเทพค่ะอยู่กลางเมืองอยู่ถนนหัวมุมถนนวิทยุเลยนะคะโรงแรมดิโอคุระแบงคอกค่ะก็เป็นโรงแรมสไตล์ญี่ปุ่นค่ะแต่การตกแต่งเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะเราก็จะไปนั่งรับประทานอาหารกันนะคะอยู่ที่ The Element นะคะในช่วง Talk ค่ะและแน่นอนค่ะวันนี้แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกอาจารย์ธวัชชัยยุทธท่านที่สองอาจารย์สมเกียรติขวัญพฤกษ์ก็จะนั่งพูดคุยกับเราในหัวข้อก็คือเรื่องราวของ Modern Style ค่ะและที่สำคัญนะคะช่วงสุดท้ายค่ะช่วงตอบคำถามซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอเพื่อที่จะฝากทุกคำถามเกี่ยวกับเรื่องบ้านแล้วก็การตกแต่งบ้านแล้วเราก็จะนำมาตอบในช่วงคลินิกแสนรักค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเราไปชมร้านดอกไม้สวยๆร้านเบเกอรี่สวยๆที่ดิโอคุระแบงคอกกันนะคะพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมากับรายการแสนรักค่ะ
Tips Today วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการตกแต่งทาวน์เฮาส์กันค่ะ ความคับแคบจะไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไป สิ่งแรกที่เราควรทำคือการเปิดช่วงความลึกของบ้านตั้งแต่หน้าบ้านถึงหลังบ้าน โดยส่วนหน้าบ้านจะทำเป็นส่วนนั่งเล่นและรับแขกไปในตัว ส่วนเชื่อมต่อกันจะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารและครัวค่ะ การออกแบบแบบต่อเชื่อมถึงกันของห้องจะทำให้บ้านดูกว้างขึ้น นอกจากนั้นเราต้องกำหนดพื้นที่ใช้สอยให้ครบเหมือนอยู่บ้านเดี่ยว มีการใช้งานที่ยืดหยุ่นเต็มไปด้วยประโยชน์ใช้สอยนะคะ และอยู่สบายเป็นที่สุดค่ะเช่นการออกแบบตู้เก็บของให้กลมกลืนเหมือนเป็นผนัง เป็นตู้แบบ built-in ตู้ลักษณะนี้สามารถช่วยลดปัญหาเรื่องฝุ่นและเรายังสามารถทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าทาวน์เฮาส์ที่ดูแคบๆ สามารถจัดให้กว้างขวางและสะดวกสบายขึ้นได้เลยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการแสนรักนะคะ และช่วงนี้ค่ะแน่นอนก็จะมาพบแล้วก็พูดคุยกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกอาจารย์ธวัชชัยยุทธแล้วก็ท่านถัดมาอาจารย์สมเกียรติขวัญพฤกษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสัปดาห์นี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็หัวข้อก็อาจจะต่อเนื่องจากที่ครั้งที่แล้วนะคะ
โอเคครับ
ก็ยังอยู่วนเวียนอยู่ในหัวข้อของ Modern Style
ครับ
คือรู้สึกว่ามันคุยกันไม่จบอะค่ะอาจารย์แล้วก็มันมีอะไรเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ อยู่ที่แนวทางใหม่
ปีนี้อาจจะเป็น modern แบบนี้ปีหน้าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งอะไรเนี้ยค่ะอาจารย์
ครับ
อาจารย์เหมือนกับมี มีมีข้อเสนอแนะหรือว่ามีมีการค้นพบ modern style อะไรใหม่ๆบ้างไหมคะแล้วแต่เทรนด์
จริงๆจริงๆมันก็จะเป็นเป็นเป็นเทรนด์ของจังหวะจังหวะมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่างถ้าเราดู Modern Style เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ Material อะไรต่างๆที่มามาประกอบกัน
ค่ะ
อย่างเปลี่ยน Material เนี่ยเปลี่ยน Texture เอาวัสดุธรรมชาติเข้ามาใช้ โดยโดยไม่ใช้วัสดุปลอมนะครับไม่ใช้วีเนียร์ไม่ใช่อะไรเงี้ยมันก็จะ
ค่ะ
feeling มันก็จะเปลี่ยนไปหินที่ไม่ไม่ไม่ได้ขัด ก็จะเป็น texture อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยมาใช้อาจจะตัดด้วยผิวที่เป็นผิวเงาอะไรเงี้ยมันก็จะมันก็จะเกิดอารมณ์อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย
อืม อืม
แต่ว่า basic หลักๆก็คือเรื่อง concept ก่อน
อืม
ที่ที่ที่ย้ำก็คือคอนเซปต์อันที่สองก็เรื่องการใช้
ค่ะ
space อันที่สามก็คือ lighting อันที่สี่มาเป็น texture อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนไปตาม concept design อะไรเงี้ยแต่ละ
อืม
แต่ละช่วงจังหวะของของเวลาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นแต่ละแบรนด์ของแต่ละแบรนด์เนมหรืออะไรเงี้ยที่ที่เกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยก็จะมาใช้ดึงแล้วแต่ใครจะดึงอะไรมาเป็นแกนนำในการในการดีไซน์
อืม อืมเพราะจริงๆเราเอ๊ะสังเกตว่าตอนนี้เหมือนกับงานดีไซน์หรือว่างานแฟชั่นมันก็มันก็วนตามกันอยู่
ครับ มัน ตามกันครับทุกทุกอย่างแฟชั่นเสื้อผ้าแฟชั่นกระเป๋าทุกอย่างก็จะก็จะลิงก์กันหมดมันก็เป็นเชื่อมต่อกันทุกทุก
ใช่ไหมคะ อือฮึ
item
ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ของสีในแต่ละปีอะไรเงี้ยค่ะเสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์มันก็จะ
ครับ เป็นเรื่องเดียวกันหมดครับใช่ฮะมันจะสัมพันธ์รวมถึงพวก
วิ่งตามกันอยู่ อืม
shop หน้าร้านอะไรต่างก็สัมพันธ์กับงานออกแบบ interior เนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กันกับ วัสดุของที่เขาขายเลยก็จะสัมพันธ์กันหมดรวมถึงโรงแรมเลยที่เราไปก็จะมันจะเป็นเรื่องเดียวกันหมดในช่วงเวลาแต่ละยุคแต่ละยุค อาจจะประมาณสักสามปีอะไรสามปีอะไรเงี้ยก็จะเปลี่ยน
อืม
เห็นภาพชัดชัดเจนมากอะไรเงี้ย
อืมแล้วยิ่งตอนนี้เราติดต่อกันด้วยอินเทอร์เน็ตอะนะอาจารย์มัน
ครับ
ครับ
ไม่จำเป็นที่จะต้องรอที่จะหนังสือพิมพ์ออกมา
ใช่ฮะ
เราสามารถที่จะดูได้ในในชั่วข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
search เข้าไปดูได้หมดทุกทุกทุกอย่าง
อืมค่ะอาจารย์สมเกียรติล่ะคะ
ครับในส่วนของงานตกแต่งเนี่ยคือจริงๆเวลาเราเอาวัสดุมาประกอบกันนะฮะ
ค่ะ
วิศวกรโครงสร้างเนี่ยก็จะมีส่วนที่ว่าทำให้ชิ้นส่วนเนี่ยมันไม่หลุดง่ายคือบางทีถ้าเราเอาเอาวัสดุต่างๆเนี่ยมาประกบมาประกอบกันเนี่ยถ้ามันหลุดง่ายหรือว่ามือเด็กไปพิงไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะล้มหรือว่าสั่นไหวเกิน
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะไม่คงทนเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงส่วนเนี่ย เราสามารถใช้วิศวกรโครงสร้างเนี่ยมาช่วยออกแบบได้
อืม
นะครับหรืออย่างที่ว่าทางอาจารย์บอกว่าใช้วัสดุเนื้อไม้จริงหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นโครงสร้างจริงของมันเลย
อืม อืม
เราก็จะสามารถที่ว่าเอาโครงสร้างจริงอ่ะเป็นโครงสร้างตกงานตกแต่งเนี่ยมาเป็นโครงสร้างหลักได้
อาจารย์ครับผมมีถามนิดหนึ่งพอดีผมผมไปเจอโรงแรมอันหนึ่งที่ที่ต่างประเทศ
ค่ะ
เขาใช้มันมันเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแต่ว่าเขาใช้แบบก้อนหินแบบใหญ่ๆแบบหินจริงนะครับยกมาวางแบบหลายๆแท่งอย่างเงี้ยอันนี้ต้องดีไซน์โครงสร้างเผื่อตั้งแต่เบื้อง
ครับ ครับ
เออใช่อาจารย์
ต้นไหมครับ แบบชิ้นแบบขนาดแบบเป็นห้าเมตรคูณแบบสามเมตรอะไรเงี้ยแบบแล้วมีอยู่หลายๆชิ้นด้วยวางแบบเต็มเลยอะ
ครับ
ทั้งร้านอาหารเลย
ต้องมาดีไซน์เรื่องรับโหลดใหม่หรือเปล่าคะอาจารย์หมายถึง
มันต้องคิดตั้งแต่แรกป่ะฮะ
ก็ก็คือถ้ากรณีถ้าคิดแต่แรกเนี่ยมันก็ดีแต่กรณีไม่ได้คิดแต่แรกเนี่ยข้างในเนี่ยทางวิศวกรเขาอาจจะหาวิธีที่ทำให้มันกลวง
ค่ะ
อ๋อเจียนข้างในทิ้งอะ
แล้วก็ เฉือนเฉือนข้างในเป็นก้อนทิ้งแล้วก็ยกเข้ามา
อ๋อ
ก็ก็มีหลายวิธีครับใช่ครับ
อ๋ออาจจะไม่ทัน
อืม
หรือบางทีอาจจะใช้ลักษณะเหมือนกับว่าตัดครึ่งแล้วก็ คว้านออกแล้ว
ควันในออก
ควาน
ก็ค่อย
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ฮูมิก ปุ๋ย ที พี ไอ เขียว สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน มีส่วนประกอบของกรดฮูมิก ช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก ปุ๋ย ที พี ไอ ม่วง สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ เขียวสูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ม่วงสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีวางจำหน่ายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ ที พี ไอ ปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศ และที่สำนักงานใหญ่อาคาร ที พี ไอ Tower ถนนจันทร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด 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 หรือ ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข
ค่ะท่านผู้ชมคะและที่ผ่านไปนะคะก็คือ The Element ค่ะเป็นห้องอาหารอยู่ที่โรงแรม The Okura นะคะอยู่ที่กรุงเทพอยู่ตรงหัวมุมถนนวิทยุค่ะเอ่อ เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกเห็นไหมมี
ครับ
ก้อนหินมีอะไรเมื่อกี้ วี ที อาร์ ที่ไอ้นำเสนอเนี่ยก็มีลักษณะเป็นสัจจะของวัสดุ
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าใช่วัสดุจริงหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นน่าจะน่าจะเป็นวัสดุจริงเพราะว่าโรงแรมโอคุระเนี่ยเป็นเป็น
ค่ะ
chain ของทางญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เขาก็เลยสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยคือเป็นลักษณะของการดีไซน์โดยใช้วัสดุธรรมชาติมาใช้ในผิวของงานตกแต่งจริงจะเป็นหลักๆอย่างถ้าเราไปดูในญี่ปุ่นเนี่ยอย่างร้านอาหารอย่างอะไรต่างๆเนี่ยอย่างเคาน์เตอร์ไม้เนี่ยเขาจะเป็นไม้แบบหนาๆแบบเป็นท่อนซุงแล้วมาผ่าแล้วมายกมาวางทั้งชิ้นแล้วโดยมีขอบเปลือยๆอย่างเงี้ยเหมือนกับผิวธรรมชาติจริงๆบางบางครั้งเขาก็ไม่ทำสีเพราะว่าเขาต้องการโชว์
ค่ะ ค่ะค่ะ อือฮึ
ความเป็นสัจจะธรรมชาติเหมือนเขากินปลาดิบอะไรเงี้ย
อืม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 
อันนี้ก็กินไม้ดิบๆได้มัน <laughs> โดยไม่ต้องใส่ ก็เลย
<laughs> ค่ะ
ก็เลยก็เลยวัสดุทุกอย่างของของญี่ปุ่นก็จะเป็นวัสดุดิบๆทั้งหมดอะไรเงี้ยโดยเอามาดัดแปลงอาจจะมาทำดีไซน์ใหม่อะไรใหม่ซึ่งโรงแรมที่เราดูโอกุระเนี่ยก็ได้กลิ่นไอของตัวนั้นเข้ามาค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ อืม คือหินเป็นหินไม้เป็นไม้อย่างที่เมื่อกี้เราดูนะอาจารย์
ครับครับแต่การเป็นเรื่องของการจัดจังหวะการทำดีไซน์ให้มันดูน่าสนใจอะไรเงี้ย
อือฮึ
อย่างเอาหินมาทำเป็น partition
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องการเอาวัสดุที่แบบเป็นวัสดุแข็งมาทำเป็นดีไซน์ให้ดูอ่อนอะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องของการใช้ใช้ทักษะในการออกแบบมาผสมผสานอะไรเงี้ย
อืม อื ม
อย่างเคาน์เตอร์หินก็ของของที่ที่โอกุระเขาก็จะมีแบบหินสไลด์หนาๆแล้วก็เปลือยขอบอะไรเงี้ยซึ่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นอยู่แล้ว
อืม
ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องการใช้สีการใช้ lighting ประกอบกันอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะแล้วอย่างถ้าสมมติว่าอยากจะใช้จริงๆแล้วอยากจะใช้วัสดุจริงๆอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์เคยถามเมื่อเมื่อเบรกที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ
อาจารย์แนะนำยังไงคะเรื่องที่จะเตรียมโครงสร้างหรือว่า
ครับคือปกติเนี่ยถ้าไม่ได้ถูกเตรียมมาแต่แรกเนี่ยเราสามารถที่จะเสริมโครงสร้างได้
ค่ะ ค่ะ
คือเราต้องมองลักษณะเหมือนว่าอะไรเป็นปัจจัยต้นอันไหนเป็นปัจจัย อ่ารองอะไรเป็นปัจจัยตัวสุดท้ายอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็คือถ้าลดตัวแปรต้นไม่ได้แล้วมาลดอ่ามาปรับตัวแปรปลายอะไรเงี้ยก็คือโครงสร้างก็เป็นตัวรองรับนะฮะเราก็เสริมความแข็งแรงเอาเหล็กมาเสริมดามท้องพื้นได้ท้องคานได้แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีพวกไฟเบอร์คาร์บอนต่างๆมาเสริมได้นะครับไม่งั้นเนี่ย
อืม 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 อืม
มีอีกทางหนึงก็คือหินแล้วก็อาจจะคว้านข้างในให้กลวง อะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ทำได้ให้มันเบา
อืม ก็คือเหมือนกับว่าเงื่อนไขไหนที่เราพอจะทำได้
อันไหนประหยัดสุดอันไหนที่ว่าเอ่อดูแล้วมันกลมกลืนได้
เหลือเหลือแต่เปลือกมันอย่างเดียวใช่ไหมอาจารย์เหมือนมะพร้าวใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> ก็ต้องให้มีความหนานะ
เอาน้ำออก
ใช่ค่ะท่านท่านผู้ชมคะที่เอตั้งคำถามให้อาจารย์ทั้งสองท่านตอบเนี่ยบางทีเนี่ยเอ่ออย่างตามโรงแรมอย่างเงี้ยเวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาก็มีการปรึกษาหรือว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญแต่บางทีถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะทำเอง
ใช่อยากจะทำเองในบ้านบางทีเราต้องคำนึงถึงเงื่อนไขต่างๆด้วยแล้วอาจจะต้องเหมือนกับปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ๊ะถามเพื่อที่จะเหมือนกับว่าเตือนว่าเออถ้าจะทำเองเนี่ยเราจะต้องคิดแล้วก็คำนึงถึงอะไรบ้างนะคะ
อย่างอาคารเก่าๆตึกแถวเก่าๆถ้าเอาหินก้อนใหญ่ๆไปวาง
ค่ะ
<laughs> โอ
ก็
้
คงจะร่วง
ใช่
คงจะไม่
ครับ
ไหมอาจารย์อาจจะอาจ
ได้คงต้องมาดีไซน์
ใช่
จะต้องนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่ตอนนี้เท่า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 ที่เห็นตอนนี้ที่ลักษณะที่การนำมาใช้อย่างบางทีอย่างบางประเทศเนี่ยเขาใช้เป็นไม้ทั้งต้นนะอาจารย์แล้วก็เหมือนกับใส่ไม้เอาแค่ปีกไม้ออก
โครงสร้างเพิ่ม ครับ ครับ สไลด์ ครับ
แล้วก็ใช้กับเท่าความสูงของต้นไม้เป็นเสาเสาไม้จริงทั้งต้น
ยกมาวางทั้งต้นครับ
อืม
ตอนนี้เป็นช่วงที่กำลังนิยมกันอยู่
แล้วก็เออเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมาตอบคำถามกันเกี่ยวกับเรื่องบ้านและก็การตกแต่งบ้านค่ะพักสักครู่ค่ะ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข
ปลุกพญารีสอร์ท รีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำ ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนโรแมนติก เพียง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรจากกรุงเทพ บนเส้นทางน้ำตกเอราวัณ บ้านวังดงลาดย่า สำรองที่พักได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สอง
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด
แปด ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงคลินิกแสนรักกับการตอบคำถามทุกคำถามเรื่องบ้านและการตกแต่งบ้านนะคะท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอเพื่อที่จะฝากคำถามทุกคำถามไว้กับเราแล้วจะนำมาตอบในช่วงคลินิกแสนรักค่ะคำถามแรกนะคะคำถามจากคุณนิพาค่ะอาจารย์เรียนถามมาว่าสีภายในบ้านในช่วงของอากาศร้อนควรจะเลือกโทนสีไหนที่จะเหมาะสมกับฤดูกาลคะแล้วก็ช่วยทำให้บ้านเย็นคะอาจารย์ธวัฒน์คะ
ครับ ก็ สีที่ที่ไม่จับความร้อนก็คือสีที่เป็นโทน off-white สีโทนอ่อนๆอะไรเงี้ยถ้าเป็นโทนสีเข้มสีดำสีอะไรเงี้ยมันก็จะจับดูดความร้อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าจะให้มันลักษณะเป็นอยากให้มันดูอารมณ์เย็นเลยก็เป็นต้องเป็นเฉดทาง สีสีโทนเย็นก็เป็นพวกสีตระกูลสีเหลืองมาจนถึงสีเขียวสีน้ำเงินอ่อนสีฟ้าอะไรเงี้ยก็จะเป็นเฉด
อืม
ก็เรียกว่าโทนเย็นมันมีโทนร้อนกับโทนเย็น
ค่ะ อือฮึ
ก็ต้องเรียกมาเรียกมาทางโทนเย็นแล้วก็เป็น off-white
อืม
off-white ก็คือมีอมสีนิดหน่อยแล้วก็ออกขาวมากๆก็จะดู
ค่ะอืม
ดูสว่างแล้วก็จะจะไม่จับความร้อน
เหมาะกับ
เหมาะกับ
อุณหภูมิของบ้านเรา
เหมาะกับอุณหภูมิแต่ว่าตอนนี้เทรนก็จะเป็นสีเข้มๆมันก็จะเป็นช่วงจังหวะ
<laughs> ใช่ไหมคะ ค่ะ
และแต่อารมณ์ของของบ้านแต่ละหลังเลยครับ
อืมค่ะถัดมาค่ะจากคุณคณิตค่ะจากจังหวัดนนทบุรีนะคะเรียนถามมาว่าทำบ่อน้ำติดกับตัวบ้านอาจารย์คนทำเนี่ยใช้อิฐมอญก่อสองเชสองชั้นแต่เพื่อนอ่ะบอกว่าเอ่อให้ควรที่จะผูกเหล็กแล้วก็ก่อเทปูนดีกว่า อยากทราบว่าจริงหรือไม่คะอาจารย์สมเกียรติคะ
ครับก็คือถ้าถ้าไม่ลึกมากนะครับเราก็คงอาจจะใช้โดยบางทีช่าง
ค่ะ
ชาวบ้านทั่วไปเขาใช้อิฐมอญก็ทำได้ฮะฉาบขัดมันกันซึม
ค่ะ
นะครับแต่คราวนี้ก็คือขึ้นอยู่กับอายุการใช้งาน
อืม
นะครับแต่ถ้าให้ long term หน่อยหรือบ่อลึกหน่อยเนี่ยก็ต้องแข็งแรงฮะก็ต้องอาจจะเป็นลักษณะเทเป็นผนังคอนกรีตเสริมเหล็กไป
ค่ะ
ครับก็จะช่วยกันซึมได้แล้วเพราะว่าอิฐมอญเนี่ยจะดูดน้ำใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ อืมค่ะ
คือถ้าเราฉาบขัดมันไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้รั่ว
ค่ะ มันจะแตกต่างกันตรงอายุการใช้งานใช่ไหมอาจารย์อืมค่ะ
ครับใช่ครับ
ถัดมาค่ะอาจารย์คะคุณสุดาค่ะจากกรุงเทพค่ะเรียนถามมาว่าจะเปลี่ยนประตูห้องนั่งเล่นให้เป็นประตูบานเลื่อนค่ะอาจารย์จะทำได้ไหมแล้วก็ควรใช้ไม้แบบไหนถึงจะทนทานคะอาจารย์ธวัฒน์คะ
จริงๆบานเลื่อนไม่เปลี่ยนไม่ยากครับอยู่ที่ fitting การติดมันจะมีติดได้สองแบบติดรางอยู่ด้านบนกับรางอยู่แบบบนล่างฝังราง
ค่ะ
ส่วนตัวบานเนี่ยมันจะมีลักษณะบานสำเร็จรูปก็คือเป็นบาน บานไม้เป็นบานไม้อัดแล้วก็ปิดด้วยลามิเนต
ค่ะ
หรือไม่ก็เป็นบานไม้จริงอันนี้น้ำหนักของบานเนี่ยอยู่ที่เราไปซื้อ
ค่ะ
fitting บอกน้ำหนักของบานกับความสูงของขนาดบานเนี่ยไปที่ร้านเขาก็จะบอกว่าบานความกว้างความยาวเท่าไหร่แล้วก็ความสูงก็จะบอกน้ำหนักก็จะมีระบุน้ำหนักไว้ว่าบานละห้าสิบกิโลอะไรเงี้ยยี่สิบกิโลสามสิบกิโล
อืม ค่ะ รับน้ำหนักได้ขนาดไหน
น้ำหนักเท่าไหร่ฮะ
อืม
ตัวนี้ก็ไปซื้อตามสเปคเนี่ยก็จะใช้ได้ครับ
อืม อืมค่ะก็ลองปรึกษาอาจจะไปที่โฮมโปรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ไปที่ร้านโฮมโปรก็ได้ครับได้หมดครับก็จะมีแผนกที่ดูแลเรื่องเรื่องวัสดุพวกนี้อยู่
ค่ะ
ครับ
ถัดมาค่ะของคุณคำถามจากคุณพิสุทธิ์นะคะจากกรุงเทพค่ะเรียนถามมาว่าอยากจะทำหลังคาดาดฟ้าที่มีน้ำหนักเบาอาจารย์ควรจะเลือกหลังคาชนิดไหนคะอาจารย์สมเกียรติคะ
ครับก็ให้น้ำหนักเบานะฮะก็ทำโครงเหล็กครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็กรุด้วยซีเมนต์บอร์ด
ค่ะ
นะฮะซีเมนต์บอร์ดเนี่ยถ้าเป็นลักษณะพื้นนะฮะทั่วไปจะระบุหนา ยี่สิบห้า มิล
อือฮึ
ก็จะแข็งแรงหน่อย
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ทาทากันซึม
ค่ะ
แล้วก็เอากระเบื้องเนี่ยปูด้วยปูนกาวมันจะได้บางจะได้เบา
อือฮึอือฮึ
นะครับแล้วก็ปูบุเข้าไปแล้ว slope เนี่ยห้ามมีน้ำขัง
ค่ะ นี่ตัว slope นี่แหละสำคัญ
ข้อข้อข้อสำคัญคือห้ามมีน้ำขังถ้าน้ำขังไงก็รั่ว
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ ปูกระเบื้องเข้าไปมันก็จะเป็นพื้นที่เบาที่สุดฮะ
อืมค่ะค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดซะแล้วค่ะทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์ทั้งสองท่านทางอาจารย์ธวัฒน์แล้วก็อาจารย์สมเกียรติค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะส่วนเอ๊นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนในรายการดังต่อไปนี้ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดยบริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชนสถานีบริการน้ำมันปตท.กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนบริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการแสนรักกับเรื่องราวของบ้านและการตกแต่งบ้านได้เป็นประจำที่ทุกสัปดาห์เวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเอพร้อมด้วยอาจารย์ทั้งสองท่านอาจารย์ธวัฒน์แล้วก็อาจารย์สมเกียรติต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ